ลูกอมนั้นเข้าใจว่าแต่เดิมนั้นสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะให้ใช้อมจริงๆในเวลาคับขันหรือในเวลาออกรบที่เกจิอาจารย์ขมังเวทนิยมสร้างลูกอมด้วยผงว่านต่างๆซึ่งมีสรรพคุณด้านคงกระพันชาตรีให้ลูกศิษย์หรือทหารที่ออกรบเพื่อใช้อมจึงได้เรียกกันว่าลูกอมแม้ในสมัยนี้จะไม่ได้ใช้อมแล้วก็ตามก็ยังเรียกลูกอมอยู่เช่นเดิมการสร้างลูกอมในสมัยนี้อาจจะไม่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อใช้อมเวลาออกรบแต่นิยมเลี่ยมห้อยคอบูชาบางเกจิสร้างลูกอมขึ้นมาเพราะมวลสารที่เหลือจากการสร้างพระเมื่อทำการกดพระครบตามจำนวนองค์แล้วหรือหมดเลิกสำหรับการกดพิมพ์พระแล้วแต่ผงมวลสารยังอยู่จึงต้องนำมาปั้นทำเป็นลูกอมแทนและนำเข้าพิธีพุทธาภิเษกพร้อมกัน ในส่วนของวิธีใช้สำหรับลูกอมนั้นจริงๆแล้วเมื่อมีชื่อเรียกกันว่าลูกอม ลูกอมจึงมีวิธีการใช้โดยการอมโดยอมไว้ที่ใต้ลิ้นในปากเมื่อเวลาพูดจาก็จะเป็นที่ไพเราะน่าฟังและรักใคร่แก่ผู้ที่ได้ยินหรืออมไว้ใต้ลิ้นตลอดเวลาก็จะเป็นที่รักที่เมตตาแก่ผู้ที่พบเห็นอีกทั้งยังป้องกันอันตรายต่างๆได้ดีอีกด้วยแต่มาระยะหลังๆนิยมเอาลูกอมไปถักเชือกคาดสะเอวหรือห้อยคอไม่ค่อยนิยมเอาไว้ใต้ลิ้นในปากเหมือนเมื่อก่อน